ดอกไม้ ไม่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหวไปได้ ก็เพราะฉันมีเธอที่หอมกว่า เธอ ที่ทำให้ฉันหัวใจสั่นไหว ที่มีความหอมกว่ามวลหมู่ไม้
คุณผู้ชมคะเปิดหูเปิดตาวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ปากคลองตลาดค่ะ ตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ เป็นเพราะว่าวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นวันพิเศษค่ะวันสำคัญ ด้านหนึ่งวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือวันมาฆบูชา น่าสนใจใช่ไหมคะว่าค่านิยมของวัยรุ่นไทยในทุกวันนี้จะให้ความสำคัญกับวันไหนมากกว่ากัน เราจึงไปหาคำตอบกันที่ปากคลองตลาดค่ะ
จะขอรักเธอ จะขอรักเธอตลอดไป
เอ่อวันวาเลนไทน์ค่ะ
วันวาเลนไทน์ค่ะ
วันวาเลนไทน์
สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้ครับ ก็วันมาฆบูชาครับ แต่ว่า ก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยครับ
อยากซื้อดอกกุหลาบอะค่ะ
ดอกกุหลาบค่ะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนว่ามาเลือกดูก่อนนะคะว่าถูกใจดอกอะไรอะ
ก็มีแผนว่าจะ จัดวาเลนไทน์ให้แฟน แล้วก็คืนวันที่ สิบสามครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็ไปทำบุญด้วยกันตอนเช้า
ก็กะว่าจะไปทำบุญนะคะ ก็มันตรงกับวันมาฆบูชาพอดีก็กะว่าจะไปเข้าวัดทำบุญนะคะ
ดิฉันเข้ามานี่ขายอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นดอกดาวเรืองอย่างเดียวครับ
อย่างเดียวเลย
ของของที่นี่จะส่งอ่าเป็นเจ้าใหญ่ของปากคลองตลาดซึ่งจะส่งเกือบทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปีนี้เนี่ยวันพระใหญ่นะคะตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วย ยอดสั่งเป็นยังไงน้อยลงบ้างไหมหรือมันก็เท่าๆเดิม
ปีนี้จะ น้อยลงกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยครับแต่ว่าจะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาที่เป็นเป็นช่วงตรุษจีนเนี่ยจะขายดีครับอ่าตรุษจีนจะขายดีแล้วก็พอมาเข้ามาฆบูชาเนี่ยก็จะ ปริมาณจะออกต่างจังหวัดค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าได้ จะขายเป็นดอกขนาดใหญ่มาฆบูชาปีนี้ มันมันใกล้กับวันหยุดด้วยใกล้กับวันวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างจะขายดี ราคามันจะขึ้นลงอยู่กับปริมาณ ถ้าของเข้ามาน้อย ราคามันก็จะเยอะราคาจะแพง
ถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะคะปีที่ผ่านๆมาหรือว่าเทียบกับวันพระใหญ่วันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษาวันสารพัดสิ่งเนี่ย ถือว่าช่วงนี้คนใช้ใช้เงินกับการซื้อดอกไม้ไปทำบุญกันเยอะไหม
ผมว่าน้อยลงนะ
เหรอ
เขา กับกับกับช่วงที่ผ่านผ่านมานะแต่ช่วงคือช่วงปกติแล้ววันพระใหญ่เนี่ยเขาใช้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับปีก่อนๆเนี่ยปีนี้ผมว่าลดลง
พี่ขับรถสำล้ออยู่แถวนี้มากี่ปีแล้วฮะ
อ๋อมานานแล้วครับ
นานแล้วเพราะฉะนั้นเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเลยใช่ไหมอ๋อร้านดอกไม้มันเยอะขึ้นไหมพี่
ครับ ครับผม มันก็ แต่ว่าข้างบนนี้มันจะเท่าเดิมแต่ว่ามันจะเยอะมามันจะขยายมาข้างล่างตรงนี้นะฮะ
ข้างล่างคือตรงริมถนนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่เมื่อก่อนมันจะไม่มีครับ
ดิฉันยืนดูอยู่เมื่อกี้ลูกค้าเข้าไม่ขาดเลยนะฮะ
ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล
นะคะ
คนก็จะเยอะนิดหนึ่ง
วาเลนไทน์ ค่ะ
ครับผม
มันอยู่ทับกับวันมาฆบูชาเลยมีผลไหมฮะ
มีผลไหม เท่าที่สังเกต อ อ่า อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยอะนะครับ แต่ถามว่าเยอะไหม ไม่น่าเยอะ ส่วนใหญ่วา อา ถ้าพูดถึงวาเลนไทน์เนี่ย ให้ดอกไม้กันเนี่ย ให้ได้ทั้งวันทั้งคืน
อื
นะครับแต่
ม
อ่า อย่างประเทศเราเนี่ย พอตรงกับวันพระ หรือวันที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ย มันก็จะมีเวลาจำกัดอยู่แค่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนช่วงเช้า
ค่ะ
นะครับ ก็ไปทำบุญตักบาตรกัน ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการไปเวียนเทียน
อืม อ๋อ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันจะมีความแตกต่างหรืออะไรกันไหม อาจจะมีผลในเรื่องของราคาดอกไม้เสียมากกว่า
มีคนชอบเมาส์เด็กวัยรุ่นกันนะบอกว่าเนี่ยนะทำงานหาเงินยังไม่ได้เลยมาซื้อดอกไม้นอกราคาแพงที่วันสำคัญทางศาสนาพุทธเนี่ยไม่สนใจเลยนะแบบนี้พี่มองยังไงดีกว่าในฐานะที่เราเป็นคนที่ขายสินค้าแบบนี้อยู่
เอ่อ โดยส่วนตัวแล้วก็จากประสบการณ์ที่เจอเนี่ย มันมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยมาทุก
ค่ะ
ๆปี แล้วก็ทุก ๆเทศกาลนะครับ
เออ
เอ่อ เท่าที่เห็นมาคือคนที่มาซื้อเนี่ยไม่ว่า เอาอย่างงี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเพศไหน อายุแค่ไหน จะเด็กหรือจะโตเนี่ย เท่าที่เราได้มีการพูดคุยเนี่ย คือเขา เขา เขาแยกกันออก
เออ
เขาแยกกันออก แล้วอย่างเงี้ย อ่า ถ้าอย่างปีเนี้ยมันตรงกับวันมาฆบูชาด้วยแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อ่า เด็ก ๆ หรือเยาวชนเนี่ยไปวัดกันมากขึ้น
อืมถ้าเทียบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่เขาอาจจะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากกว่า เอ่อ ปีนี้ที่มานำเข้าล่าสุดตกดอกหนึ่งประมาณ เอ่อ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ถ้าที่เราแพงไหม
ถ้าถามว่าแพงไหม ราคาปกติครับ
ปกติ
เพราะว่าเคยมีโดดขึ้นไปเต็มที่เลยคือ เจ็ดร้อย
โอ้ยเหงื่อตกดอกเดียวนะคะ
ต่อหนึ่งร้อยบาท ใช่ ต่อ หนึ่ง ดอก ต้นทุนจากแหล่งค้าส่งต่อ หนึ่ง ดอก
ต้นทุนเจ็ดร้อยแล้วมันต้องมาบวกอีกใช่ไหมเพื่อให้ได้กำไร่ด้วย
ใช อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้นี่แหละค่ะ
ต่อการขายที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะโอ้โหนี่สีสันบรรยากาศคุณผู้ชมร้านนี้เป็นร้านขายส่งที่ใหญ่นะคะแล้วก็เราจะเห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเดินเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะแล้วเราก็ได้คำตอบแล้วคุณผู้ชมคะว่าจริงๆแล้วแม้ว่าดอกกุหลาบดอกไม้วันแห่งความรักจะขายดีขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าไปเหมารวมค่ะว่าเด็กไทยวัยรุ่นไทยจะไม่ได้สนใจวันมาฆบูชาซะเลย
ใช่